สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายน 2566 มานำเสนอครับ กาซาถึงวัดทรายขาว กรณีมีภาพข่าวปรากฏ แรงงานไทยบางคนไปเป็นทหารรับจ้างในอิสราเอล และผมให้ความเห็นว่า กระทรวงการต่างประเทศน่าทำเรื่องนี้ให้ประจักษ์ด้านข้อเท็จจริง ก่อนจะมีคนนำไปพูดจาเลยเถิด ด้วยข้อมูลที่ยังคลุมเครืออันจะไม่เป็นผลดีกับทุกฝ่าย เมื่อวาน 8 พฤศจิกายน 66 ท่านรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศ ดร.ปานปรี พหิทธานุกร ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่า กำลังให้ตรวจสอบข้อมูลอยู่ เท่าที่เห็นในข่าวมีอยู่1คน สถานทูตไทยยังไม่ได้รายงานกลับมา กับคำถามที่ว่า เป็นไปได้หรือไม่ แรงงานไทยไปทำงานในกองทัพอิสราเอล แต่ไม่ได้เป็นทหารรับจ้าง ท่านปานปรีตอบว่า บางคนบอกว่าเขาเป็นลูกครึ่งไทยอิสราเอล และเป็นทหารในกองทัพอิสราเอลอยู่แล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นลูกครึ่งและเป็นชาวอิสราเอล แต่ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ได้ตรวจสอบ หากมีข้อมูลคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบ และให้ท่านเข้าใจว่า หากชายคนดังกล่าวเป็นลูกครึ่ง ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแรงงานไทย ไม่อยากให้เหมาว่าเป็นแรงงานไทยทั้งหมด เพราะจะทำให้ผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันเดือดร้อนไปด้วย หากเป็นคนไทยก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเรื่องของความมั่นคง เพราะเราไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็นคู่ขัดแย้งกับทั้งสองคู่ขัดแย้ง หากได้เข้าไปทำงานเป็นแรงงานก็สามารถทำได้ ครับ ก็ควรทราบเพิ่มเติมกันนิด สาวไทยเสน่ห์แรงกว่า 500 สาว มีสามีเป็นชาวอิสราเอล เป็นครอบครัวคนอิสราเอล ตามกฎหมาย เมื่อมีลูกไม่ว่าหญิงหรือชาย อายุครบ 18 ต้องเป็นทหาร เมื่อครบกำหนดก็ตีทะเบียนเป็นทหารกองหนุน ทางการเรียกตัวเมื่อไหร่ทุกคนต้องไปเป็นทหาร ข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นเช่นนี้ ดังนั้นใครเห็นทหารอิสราเอลหน้าตาหล่อๆเหมือนหนุ่มไทย ที่เผยแพร่ตามโซเชียล TikTok อย่าด่วนสรุป 100% ว่าเป็นคนงานไทยไปสวมเครื่องแบบทหารรับจ้างรบทันทีละอาจเป็นลูกครึ่งไทยอิสราเอลเหมือนทหารสหรัฐลูกครึ่งไทยอเมริกันก็ได้ ซึ่งมีให้เห็นบ่อย กรณีนี้บนผลประโยชน์ประเทศชาติร่วมกัน เราต้องทำความเข้าใจให้ชัดว่า ประเทศไทยเป็นดินแดนสันติภาพ มิตรภาพ เสรีภาพ นั่นคือมนุษยชาติทั้งผอง คือมิตรสหายและมวลพี่น้องของคนไทยและประเทศไทย ทั้งชาวปาเลสไตน์และชาวอิสราเอลก็เช่นกัน เสมอเหมือนกันในตาชั่งหัวใจคนไทยทุกคน อยากบอกญาติพี่น้องในเมืองไทย ที่มีลูกหลานไปทำงานอยู่อิสราเอลว่า ช่วยเตือนลูกหลานด้วย ว่าอย่าเห็นเป็นของสนุกหรือคิดหารายได้เสริม ด้วยการเข้าไปข้องแวะกับกิจการงานทับเขา ไอ้ตายนะไม่มีใครว่าเรื่องของคุณ แต่พวกคุณไปรับจ้างทำงานเกษตร แล้วไปสวมเครื่องแบบทหาร แอคท่าถือปืนถ่ายรูปส่งมาอวดสาว แบบรู้เท่าไม่ถึงการนั่นนะสนุกคุณ แต่ประเทศชาติเดือดร้อนรู้ไว้ด้วย เอาละ มาบอกกล่าวเล่าสิบเรื่องการสร้างหลวงพ่อทวดให้เต็มองค์ดีกว่า วานซืน พระครูสังฆรักษ์พิเชษจิตตปาโล รักษาการเจ้าอาวาสวัดทรายขาวสงขลา แจ้งผลคืบหน้าการหล่อหลวงพ่อทวดให้เป็นองค์สมบูรณ์ รวมทั้งค่าใช้จ่ายมาให้ทราบ ขั้นตอนหล่อไม่ง่ายอย่างที่คิด เพื่อให้เข้าใจไปพร้อมๆกัน ผมจะลอกรายละเอียดในสัญญาการว่าจ้างหล่อมาให้อ่านไปพร้อมๆกันเลย แบบสัญญาว่าจ้างทั่วไป วงเล็บหล่อพระ สัญญาเลขที่ 1/2566 สัญญาฉบับนี้ทำขึ้นณวัดทรายขาว ตำบล แขวงทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ระหว่าง ผู้ว่าจ้าง ชื่อพระครูสังฆรักษ์พิเชษจิตตปาโล ที่อยู่วัดทรายขาว 80 หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ผู้รับจ้าง ชื่อนายบุญลอย ทิมบ้านคอก ที่อยู่ 172 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านตุน อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช สถานที่ก่อสร้าง วัดทรายขาว ตำบลทุ่งหวัง สงขลา คู่สัญญาได้ตกลงกันมีข้อความดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ข้อตกลงว่าจ้าง ผู้ว่าจ้างตกลงจ้าง และผู้รับจ้างตกลงรับงานจ้างทำงาน ปั้นหลวงปู่ทวด หน้าตัก 9 เมตร ความสูงตั้งแต่หน้าอกลงมาถึงฐานประมาณ 7 เมตร โดยได้ตกลงกันว่าจ้างในราคา 5,500,000 บาทถ้วน ซึ่งผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างได้ตกลงกันในเรื่องอุปกรณ์การหล่อที่ผู้ว่าจ้างต้องจัดหาให้ผู้รับจ้างดังต่อไปนี้ 1. ทองเหลือง 2. เหล็กในการหล่อองค์พระ 3. เชื้อเพลิงในการเผาหลอมโลหะ เช่นแก๊สหรือถ่าน 4. อิฐบล็อก ทราย 5. รถเครนในการยกประกอบองค์พระ 6. ลมออกซิเจนในการเชื่อม ผู้รับจ้างตกลงที่จะจัดหาแรงงานและวัสดุ เครื่องมือเครื่องใช้ ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆ ชนิดดี เพื่อใช้ในงานจ้างตามสัญญานี้ได้แก่ 1. เบ้าหลอมโลหะ 2. ใยแก้วในการก่อเตาเผา 3. ปูนปลาสเตอร์ 4. ขี้ผึ้งในการปั้นหุ่น 5. นั่งร้าน 6. อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ข้อ 2 ค่าจ้างและการจ่ายเงิน ผู้ว่าจ้างตกลงจ่าย และผู้รับจ้างตกลงรับเงินค่าจ้างจำนวน 5,500,000 บาทถ้วน โดยผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างได้ตกลงกันปั้นหล่อหลวงปู่ทวดหน้าตัก 9 เมตร องค์พระจนถึงฐานล่าง โดยแบ่งเทหล่อเป็นชิ้นส่วนประมาณ 6 ชิ้น โดยมีสัญญาถือราคาเหมารวมเป็นเกณฑ์ และกำหนดการจ่ายเงินเป็น 6 งวดดังนี้ งวดที่ 1 ผู้รับจ้างขอเบิกเงินล่วงหน้าเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาทถ้วน เพื่อใช้ในการประกอบหุ่นโฟมให้สำเร็จเป็นองค์หลวงปู่ทวดโดยสมบูรณ์ และตกแต่งหุ่นโฟมจนสมบูรณ์ ถ้าผู้รับจ้างไม่สามารถประกอบหุ่นโฟมจนสำเร็จได้ ผู้รับจ้างไม่สามารถเบิกเงินขั้นต่อไปได้ หมายเหตุ ทางวัดต้องจ่ายเงินจำนวน 500,000 บาท เพื่อลงนามในสัญญาจ้างเหมา ผู้รับจ้างรับเงินแล้วต้องลงมือทำงานภายในเวลา 30 วัน หากผู้รับจ้างรับเงินไปแล้วไม่ทำงาน ผู้ว่าจ้างสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้ หากผู้รับจ้างได้รับเงินไปแล้ว ไม่สามารถดำเนินการได้ภายในระยะเวลา 30 วัน ผู้ว่าจ้างสามารถดำเนินคดีได้ งวดที่ 2 ผู้รับจ้างขอเบิกล่วงหน้าเป็นจำนวนเงิน 700,000 บาทถ้วน เพื่อนำเงินมาปั้นหล่อชิ้นส่วนที่ 1 คือชิ้นส่วนเริ่มตั้งแต่หน้าอกลงมาถึงรัดประคตองค์พระ ความสูงประมาณ 1.20 ถึง 1.50 เมตร มีความกว้างเป็นวงรีรอบองค์หลวงปู่ทวด ปั้นหล่อเททองจนสำเร็จเป็นชิ้นส่วนที่ 1 จึงจะขอเบิกเงินงวดต่อไปได้ งวดที่ 3 ผู้รับจ้างขอเบิกเงินล่วงหน้าเป็นจำนวน 700,000 บาท เพื่อนำเงินมาปั้นหล่อเททองชิ้นส่วนที่ 2 ขององค์หลวงปู่ทวด ตั้งแต่รัดประคตถึงหน้าตักองค์หลวงปู่ทวด มีความสูงประมาณ 1.20 เมตร ความยาวเป็นวงรีรอบองค์หลวงปู่ทวด จนสำเร็จจึงจะเบิกเงินงวดต่อไปได้ งวดที่ 4 ผู้รับจ้างขอเบิกเงินล่วงหน้าเป็นจำนวนเงิน 2,400,000 บาทถ้วน เพื่อนำมาปั้นหล่อเททองชิ้นส่วนตั้งแต่หน้าตักลงมาถึงฐานล่าง มีความยาว 9 เมตร รอบองค์หลวงปู่ทวด โดยจะแบ่งแยกเททองเป็น 4 ชิ้นส่วนจนแล้วเสร็จ จึงจะเบิกเงินงวดต่อไปได้ งวดที่ 5 ผู้รับจ้างขอเบิกเงินล่วงหน้าเป็นจำนวนเงิน 700,000 บาท เพื่อนำเงินมาขัดแต่งโลหะแต่ละชิ้นส่วนขององค์หลวงปู่ทวด และประกอบเป็นองค์หลวงปู่ทวดให้สมบูรณ์ พร้อมทำสีรมดำจนเสร็จสิ้น จึงขอรับเงินส่วนที่เหลืองวดสุดท้ายได้ งวดที่ 6 ผู้รับจ้างขอเบิกเงินงวดสุดท้ายเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาทถ้วน เมื่อส่งมอบงาน ลงชื่อ พระครูสังฆรักษ์พิเชษจิตตปาโลผู้ว่าจ้าง ลงชื่อนายบุญลอยทิมบ้านคอกผู้รับจ้าง สรุป หลวงพ่อทวดจะครบเป็นองค์เต็มสมบูรณ์ใช้เงิน 5,500,000 บาทตามสัญญาว่าจ้าง ยังเหลืออีกกว่า 10 ล้าน ได้สร้างวิหารบรรจุสรีระพระเทพยานโมลี ผันประสันโน อดีตเจ้าอาวาสไปพร้อมๆกับการสร้างหลวงพ่อทวดองค์สมบูรณ์ ท่านชูชาติศรีแสง อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกา แจ้งมาได้โอนเงินแล้ว 3,000 บาท ผมกราบอนุโมทนาเกาะส่วนบุญท่านด้วย เงินของหลายท่านอยู่ที่ผมอีก 65,000 บาท ไปวัดแล้วจะนำไป ดูท่ากว่าจะถึงวันเต็มองค์ ยอดจะเกิน 16 ล้านด้วยซ้ำ คุณเปรมเจ้าของกาแฟสว แจ้งได้รับใบอนุโมทนาบัตรแล้ว เสนอความเห็นว่าที่เฟรนด้าจิวเวลรี่จะสร้างองค์หลวงพ่อทวดรุ่นเต็มองค์ถวายนั้น อยากให้ผมแบ่งนำมาแจกกับผู้ร่วมบริจาคบ้าง ไม่น่ามีปัญหาครับ แต่ผมยังไม่ทราบว่าคุณปราโมทได้พูดจากับพระครูสังฆรักษ์พิเชษไว้อย่างไร ได้เรื่องแล้วจะบอกให้ทุกท่านทราบ ได้คุยเรื่องหลวงพ่อทวด หลับตาเห็นเงิน 16 ล้าน ที่ท่านโอนถวายหลวงพ่อทวด สุขใจยังไงบอกไม่ถูก ทางวัดก็ทันตาทันใจดีเหลือเกิน ต้นปีหน้า หลวงพ่อทวดที่เราทั้งหลายร่วมกันสร้างใหญ่ที่สุดในโลก เสร็จเป็นองค์สมบูรณ์ ด้วยอานิสงส์นี้ เราทั้งหลายชีวิตจะไม่สมบูรณ์ได้อย่างไร จริงไหม คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ